สวัสดีครับ คุณอยู่กับอาตัวนะครับ วันนี้ผมจะพูดถึง8นิสัยของคนที่มีความสุขก็ทำกันครับ ข้อ 1 ไม่รอให้ถึงเป้าหมายก่อนแล้วค่อยมีความสุข เราสามารถมีความสุขได้ในระหว่างทางนะครับ ข้อ 2 ยอมรับในความไม่แน่นอนของชีวิตครับ ข้อ 3 ชื่นชมและขอบคุณในสิ่งที่ตัวเองมีครับ ข้อ 4 ยอมรับในข้อผิดพลาดที่ผ่านมาและเรียนรู้กับมันครับ ไม่เคยมีใครไม่เคยผิดพลาดนะครับ ข้อ 5 ไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นครับ ข้อ 6 ให้อภัยตัวเองอยู่เสมอครับ ข้อ 7 มองเหตุผลรอบด้านไม่ด่วนตัดสินใจครับ ข้อ 8 ไม่พยายามให้ที่โปรดปรานของทุกคนครับ เพราะว่าเราควรเป็นตัวของตัวเองบ้างครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ในการรับฟังนะครับ สำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับ After Work ขอบคุณครับ